คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2498 ในสังกัดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยอินเดียนามาร่วมวางหลักสูตร และดำเนินการสอนจนถึงปีการศึกษา 2506 ต่อมารัฐบาลไทยได้จัดตั้งสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ขึ้น เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2509 โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการผลิตและพัฒนาบุคลากร ทางการบริหารการพัฒนาตามพระราชบัญญัติสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ พุทธศักราช 2509 เป็นสถาบันที่สอนทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ระดับบัณฑิตศึกษาแห่งแรกในประเทศไทย และดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดกว่า 5 ทศวรรษที่ผ่านมาของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ได้รับเกียรติจากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้และประสบการณ์ เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติที่ได้สร้างประโยชน์แก่ประเทศชาตินานับประการ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ยังได้สร้างผลงานทางวิชาการที่เป็นประโยชน์กับการบริหารและการจัดการขององค์กรต่างๆ นอกจากนั้น คณะยังได้จัดกิจกรรมเพื่อเชื่อมโยงและรับผิดชอบต่อสังคม คณะรัฐประศาสนศาสตร์ยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต เพื่อให้เป็นผู้นำที่มีความรู้เป็นเลิศทางวิชาการ มีความเป็นมืออาชีพและมีคุณธรรม เป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนตลอดไป
คณะรัฐประศาสนศาสตร์ของเรามุ่งเน้นกระบวนการการเรียนรู้ที่เป็นระบบ และให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ในเชิงลึกนะคะ ซึ่งเอื้อให้นักศึกษามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับองค์ประกอบหลักในวิชาต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ง่ายต่อการถ่ายทอดการเรียนรู้จากวิชาหนึ่งไปอีกวิชาหนึ่ง สิ่งสำคัญก็คือ learn how to learn ก็คือเพื่อเรียนรู้เพื่อรู้วิธีการเรียนรู้ หรือการเรียนรู้แนวทางในหลายรูปแบบต่างๆ และสามารถนำมาปรับให้เข้ากับบริบทของหน่วยงานตนเองให้ได้ ประเด็นที่ชวนคิดก็คือทำยังไงถึงจะสามารถจะแปลงทักษะหรือ skill sets ไปสู่การเป็น innovation ซึ่งก็ยังคงเป็นโจทย์ที่ท้าทายของหลายหน่วยงาน หลักสูตรของเราจึงมุ่งเน้นการคิดเชิงวิพากษ์และก็การแก้ไขปัญหาด้วยนวัตกรรมทางความคิด ตลอดจนการเรียนรู้เชิงปฏิบัติให้เพิ่มมากขึ้น ทักษะทางด้านดิจิทัลก็มีความสำคัญ แล้วก็ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนในหลักสูตรด้วยนะคะ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับแง่มุมที่สำคัญของการเป็นพลเมืองดิจิทัล เช่นการตัดสินใจด้านดิจิทัลและความปลอดภัยของข้อมูล นอกจากนั้นเรายังให้ความสำคัญกับการลงทุนทางด้านการศึกษา การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบสนองความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาด ราคาพลังงานที่สูงขึ้นหรือเรื่องสงครามในยุโรป ในการรับมือกับวิกฤตเหล่านี้ ในฐานะนักวิชาการเนี่ยเราก็ไม่ได้มองข้ามงานสำคัญระยะยาวที่อยู่ตรงหน้า เรามุ่งเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนทุกคนในสังคม เพื่อให้พร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ในอนาคตอย่างดีที่สุด โดยพยายามปลูกฝังทักษะที่สามารถช่วยให้รับมือกับโลกยุคผันผวนได้อย่างมีประสิทธิผล องค์การในอนาคตต้องมีความคล่องตัว เชี่ยวชาญเทคโนโลยี และก็ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางค่ะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างความพร้อมในอนาคต รองรับนโยบายที่ครอบคลุม และก็ตอบสนองต่อความต้องการที่ซับซ้อนและหลากหลายของสังคม ทั้งนี้เพื่อลดความไม่เท่าเทียมและเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน MPA ของเรา มุ่งเน้นที่จะปลดล็อกศักยภาพ แล้วก็สร้างผู้นำในยุคโลกผันผวนค่ะ